กูอยู่เลนคนเดียวก็ไหวอย่างเงี้ย นั่นเนี่ย แหมกูรู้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  ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะกูเป็นนะ คิ้วกูสนุกเหรอต้องเดินมาตั้งหลายเลนเนี่ยฮะเดี๋ยวไงป้อมก็แหกแล้วมึงไม่ต้องกันหรอก
วานดิ วานวานวาน
เพราะกูมาไง
เอาวาน
เอายืนเอายืนอย่างนี้ก็ โดน อะไร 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 ไม่ได้แดกครับ กูเอาป้อมยาวๆเลยล่ะอ่ะ กูออกของได้ชิ้นเดียวก็ไม่มีใครฆ่ากูได้แล้วตอนนี้ มันไปครับ อ้าวเย็ดแม่ กูวันมังกรน่ะ กูวันมังกร จะเอามังกรมาเป็นเพื่อน
มันเหมือนรีซินอะปั๊มอะ
<laughs> My friend is Dragon
ดราก้อนอิสไมเฟโว้ยพี่เรียงลำดับคำให้ถูก
ลุยเลยมังกร You think? You think?
บุ๊บ
Oh fuck bitch.
ฮิวก่อนฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยงานฮิวก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนฉัน <laughs> นี่ this
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าตีเดี๋ยวตี
is my friend is my friend
หยุดก่อน
is my friend now. Oh yeah.
ดันป้อมดันป้อมไปเราไปสองคนดันป้อม
The fucking kill.
เกมอีกกับ
Ah yeah.
เกไคเซอร์
Oh, miss me bitch. Let's go, let's go.
มา
Kill that bitch.
เกมอีกกับเกไคเซอร์
Kill that bitch. โอ้ยอีกนิดเดียวเอง อยู่ไหนล่ะ
อยู่
ยืนปั่นมันนี่แหละยืนปั่นมันอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยนะอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างเมา
พี่บอกแล้วมากับพี่เนี่ยรับรองได้น้อง
เมาหนักมาก
แอบกูก็ไม่พ้นหรอกกูรู้ไม่ยอมวิ่งหนีอ่ะ
คนหนึ่งตีแรงอีกคนหนึ่งมาตะ
อะไร อะไร ขอทุบหน่อย โอ้สตัน โอ้ ฟอลแบ็กอะไรเล่าไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก กลับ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  มาป่วนมาป่วนมาป่วนแค่นี้แหละแล้วขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน โอ้ โอ้ เห็นไหมทีเดียว เมื่อกี้กูทุบแค่ทีเดียวเอง กลับแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักดักดักตีแม่งในพุ่มนี่แหละ โอ้ โอ้
โหดซับโหดซับโหด
get wrecked motherfucker
ซับโหดซับโหด ซับมาแรงซับมาแรง
ดูเลือดกูซะก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซับมาแรงซับมาแรง
กูรู้แล้วทำไง ให้ทีโมไปยืนยิงในป้อมเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เพี้ยกูลืมตรงนี้มีเห็ดไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยยิงป้อมดิยิงป้อม <laughs> พวกมึงทำพิษแล้ว พวกมึงทำพิษแล้ว
ไปไปไปกลับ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 
มึงจะวิ่งมาทางนี้ทำไมล่ะโอ้ไอ้ห่า ไปแล้วไปแล้วเลือดกูเหลือแค่นี้กูไม่อยู่แล้ว
กูก็มาอยู่ไอ้ตอนตัดมันกันไม่ได้
ได้ว่ะ
ยังไงวะ
อุ้ยอุ้ย กลับกลับกลับอย่าเหลิงอย่าเหลิงไอ้สัตว์ยังไง
แม่จอกเจ้า อ่ะรอแป๊บ
โคตรหา
โอ้ ดูถ้ากลับมา วิ่ง
มึงจะคลิกอะไรกันบ่อยๆแต่
เพื่อความสะใจ ถ่ายรูป
สไลด์สไลด์ โอ้ยกระตุก นี่ frame rate เหลือ5มา อย่ามังกรแล้วแล้วเฮ้ยคอนโทรลแล้ว เอาแม่งเลย
เดี๋ยวรีบเอาพี่รอเงินอยู่
โอ้ยโอ้ย เอออย่างงั้นอย่างงั้น ไอ้มิดมาโทรมายิงใกล้ๆกูดิ
เฮ้ยล้างมาแล้ว
ไปมังกรเพื่อนยาก เฮ้ยเห็ด ไปเลย
ไปช่วยแล้วท่านพี่ทั้งหลาย ไม่ขลาไปแล้ว ดูด้วยออกอะไร เอามิฟอร์จูเจนโซ พี่ต้ามิฟอร์จูเจนโซเว้ย
ฮะ
มิฟอร์จูเจนโซ
<laughs>
เอาดีพอ นี่มาแล้วซ้ำมาแล้ว
ยืนอยู่ข้างนอกให้มังกรเอาป้อม โอ้ อุ้ยโดนเจ็บ
ให้อมตะไว้ยุ
ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก
ไม่เห็น
เอื้อมังกรตาย
ไม่รู้
กลับไปสัตว์กลับวอดวอดวอดเอาไว้ โอ้ยแล้วกูว้า
เราจะมากลับกันนะครับ ดูท่ากลับอลังการค่า
นี่กูออกหมวกได้แล้ว
ที่ ตั้งชื่อท่าวินบึ้ม
ฮะ
ท่ากลับแม่ง
อืม
ไปเราไปด้วยกัน นี่ไม่ขลาดน้ำครับ
เหี้ยแม่งกูไม่ได้ออกรองเท้าเลย ลูกตุ่ม
ไม่เป็นไรพี่มันมี skill เพิ่มความเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวพี่วิ่งตามผมก็เร็วเอง ใช้ไม่ดีเนี่ยไหนใช้ไม่ดีได้วิ่งเร็ว skill สองพี่อะ
โอ้วะ 400 กว่าเลยวะ
มาตามมา ลูกพ่อ พี่แต่ผมชอบ skill แม่งมากเลย ตีแรงขึ้นอีก เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยในป่าในป่า
ตัก
เฮ้ยกูวิ่งอ้อมกูเข้าป่า โอ้
ว้าฮ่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 า
อ๋อเย่
I am a fucking yo
เย่ชนะครับชนะรอบนี้ชนะ อะไรอะไร ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด อ้อยได้ว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เข้าไปทุบ
I am your father.
ไอ้
ไอ้เหี้ยหมดพอดี ข้าไม่รู้ข้าไม่เกี่ยวอมตะมันหมดเอง
อีกนาทีไว้รอ
I am your FAE
แป๊บ ขออีก
father
หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ขออีกหนึ่ง
เอ๊ะ
ที
เอ๊ะ
กูจะวาร์ปไปใช่อะไร มิใช่อะไรเลยข้าแค่จะกดวาร์ปมาแล้วนะครับ
F H A วะ เดาผิดเอ๊ะจำผิด
เอ้ยอีก30 วิ
โด
ยังไงก็ไม่ทันครับ
เอาละครับเราจะมาวีดบึ้มกันอีกรอบ วี
เอ้ยออกจมออก จมครับ
ถ้าวามได้ใจมาก ไป ฝั่งโมดี้
ใกล้แล้วอีก13 วิแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยหมดมึงอย่าเพิ่งหมดก่อนนะมึง
โอ้โหโมดี้ชักช้า
โอเคโดบยาโดบยา
อย่าบอกนะว่าจะ ได้ท่าแบบนั้นอ่ะ อย่าบอกว่าจะ
ใช่
ทำอย่างนั้นอ่ะ ตาพี่เข้าเลยมาแล้ว
ไปแล
เข้าเลยไปเลย้
วมือ
โอ้ยว่า
วิ่งกลับเข้ามา
What?
อ๋อเย่ ซักเอ็ด ฮ่าฮ่าฮ่า